จากคลิปที่แล้วอย่างที่ทุกคนเห็นไปว่าผมนั้นไม่เหมาะที่จะเป็นฮีโร่เอาซะเลย เพราะว่าเปิดกาชาได้โคตรเกลือ เพราะฉะนั้นคลิปนี้เราจะกลับมากันใน Black Clover กับ 12,250 เพชร และ 68 ตั๋วเพื่อที่จะเปิดตู้ของยูโน่และรับการันตีนั่นเอง ก่อนอื่นเลย ผมได้เรียนรู้จากความผิดพลาดเลยทุกคน ผมจะไม่พูดว่าจะใช้เพชรจน อะนะนั่นแหละจะไม่พูดคำนั้นออกมา เพราะว่าถ้าเกิดพูดแล้วมันจะเหมือนการเปิดกาชาครั้งที่แล้วที่หมดทุกอย่างทั้งเพชรทั้งตั๋ว วันนี้จากการที่เรานับดู 12,250 เพชรดำเราสามารถแลกตั๋วได้ทั้งหมด 170 ตั๋วกับ 170 โลที่เหลืออยู่ ก็แอบมาเปิดไปนิดหน่อยแล้วนะทุกคน แอบเปิดตู้ยูโน่กับเปิดตู้แลงกลิชไปอย่างละนิดอย่างละหน่อย เชื่อไหมผมมีตัวละครตัวหนึ่งผูกพันกับ ID นี้มาก อีคาโฮโนอีกแล้วทุกคน ขนาดแอบไปเปิดนอกรอบมา มันยังโผล่มาอีกทุกคนดูสิ หวังว่าวันเนี้ย เราคงจะไม่เจอกันนะ แม่ไอดอลสาว เพราะฉะนั้นก็เปิดไปเลยแล้วกัน อย่าให้เสียเวลา เริ่มกันที่ 10 โลแรกกับตู้ยูโน่ เอ้ยเดี๋ยวเรามี trick กดนี่ 1 2 3 4 5 6 7 ครั้ง ทุกคนกด 7 ครั้งและกดสุ่ม เราจะได้ SSR ในโลแรกไม่เชื่อคอยดู เห็นไหม
สวัสดีครับ
เฮ้ย ชุดไม่สวยแต่ได้ SSR สูตรนี้ใช้ได้ผลทุกคน ทำตามกันนะ กดเปิดปิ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 ด7 ครั้ง เราจะได้ SSR ถ้าอุ๊ย เอ้าโถเอ้ยรุ่นพี่สี่ตา
เรียกใครเป็นท่านสีตากันฮะ
รุ่งอรุณสีทองมา2 คนเลยนะ แบบเนี้ยยูโน่จะไม่มาก็ไม่ได้แล้วไหม ยูโน่ยูโน่ยูโน่ ไม่ใช่หรอกมั้ง โอเค ยูโน่ยูโน่ยูโน่หน้า skill ของ ลาเดส สังงัน SSR แรกก็หลุด rate แล้วทุกคน ยังไม่เคยมีซะด้วยตัวละครก็ยังไม่มี ประตูสีทองมาเฮ้ยไม่แน่อาจจะได้ SSR อีกก็ได้นะ
สาบูสาบูเฮบะ
ได้สิบ้าแล้วล่ะ ห้ามเลยไม่ดู ตัวละครที่คุ้นเคย ประตูสีทอง เฮ้ยทำไมผู้หญิงคนนี้เขาไม่ใส่ชุดสวยงามออกมาเลยนะ SSR ก็เริ่มหายไปแล้วนะ งั้นก็ไม่ดู <laughs> ห้าโผล่ทุกโลเลย <laughs> จริงๆเนี่ยที่ประสุ่มตู้ยูโน่เนี่ยกะแค่ว่าได้ตัวยูโน่มาก็พอเพราะว่าเราจะทำทู เราจะทำทีมแดงเผื่อแอสตาปีศาจที่กำลังจะเข้ามาในเร็วๆนี้ เพราะฉะนั้นก็หมายความว่าถ้าเกิดสุ่มเยอะแล้วได้เราไม่ได้สักทีจนตั๋วหมด จนต้องการันตีก็จะไม่มีของไปสุ่มแอสตาปีศาจ เราก็ภาวนาให้ได้ยูโน่ก่อน หมดก่อนการันตีแล้วกันเนาะ ขอเถอะโอ้โห ผมว่าผมเจอสาเหตุแล้วทุกคน ผมว่า ID ผมแม่งบั๊กว่ะ ใช่ไหม มันจะออกยากขนาดนั้นเลยเหรอ ไป มันแทบจะไปออกอะไรมาอะไรเลยนะ โอ้ต้องให้บ่น มาสองเล่มได้ไหม อ่ะโอเค เล่มหนึ่งก็ยังดียูโน่ยูโน่ยูมาแล้วดูพี่สีตาอีกแล้วยูโน่ยู ไม่นะอย่านะ โอเค กลัวซ้ำรอยเดิมจังเลยอ่ะ โอ้ดา skill อีกแล้วเหรอ อ้าวดา skill แตกก่อนถือว่าโชคดีแล้วกัน ต่อไปตัวละครก็ต้องตามหน้า skill มาแล้วแล้วนะ เอ้ยนี่สุ่มตู้ตัวละครนะไม่ได้สุ่มตู้หน้า skill ตู้ทองแต่งตัวสวยงามลืมตา ไอ้สุดยอด2 roll ติด แค่นี้ก็พอแล้วไม่ต้องมาเล่มที่2แค่มา2 roll ติดแค่นี้ก็อุ่นมาแล้วยูโน่ ปกป้องตัวเองและ ผองเพื่อนใช่ไหมเนี่ยใช่ยูโน่ yes เห็นไหมทุกคน เราบอกแล้ว เราจะได้หน้า skill มาก่อนและยูโน่ก็จะตามหน้า skill มา เรียบร้อย เรียบร้อย เราจะไม่โลภเราจะ80 roll เราจะเก็บเอาไว้รอแอสตาทุกคน80 roll กับตั๋ว80ใบพอดีเลยเอายังไงดีนะ ไม่เก็บเอาไว้รอแอสตามาดีกว่า นี่เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้ยูโรมาขอใส่หน้า skill ก่อนเลยแล้วกันเรียบร้อย แล้วหลังจากนั้นก็ทำให้ยูโน่คุงกลายเป็น LR 60 ชับ ชบ ชิป ช้าง เรียบร้อยยูโน่ มีชุดคุณตำรวจด้วยเลื่อนระดับสู่ UR กลายเป็นยูโน่ U U U กลายเป็นยูโน่ UR แล้วทุกคนต่อไปก็เป็นเลเวล80และกลายเป็น LR ชิง ยูโน่ LR สุดยอด วันนี้ถือว่า complete ถือว่า complete ถือว่าดีกว่าเซตซีซั่น3เลยนะ วันนี้ขอปิดฉากไปกับหน้าตาแสนหล่อเหลาของยูโน่คุงดีนะที่รอบนี้คาโฮโนะไม่มาเห็นไหมทุกคนมันเป็นเพราะคำสาปรอบนี้ผมไม่ได้พูดว่าจะใช้ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดจนหมดก็ได้ยูโน่มาแล้วเป็นว่าเราได้ยูโน่มาติดทีมไว้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วเป็นว่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน bye bye เผื่อทุกคนจะยังไม่เห็นภาพนะว่า ID ของไผ่ยาฮูเนี่ย มันเกลือขนาดไหนเชื่อไหมลง dungeon สีแดงอะได้แต่พวกนี้มาเนี่ย ป้องกันดาวเนี่ย โอ้โหเยอะแยะไปหมด ซ้ำแล้วซ้ำอีกอะทุกคนเราจะมาใช้ของ LR ของเรา10ชิ้นเพื่อสร้างเครื่องประดับซึ่งมีโอกาสเพียงแค่ 5% มาดูกันซิว่าเราจะได้เครื่องประดับ LR ไหมของจาก278ชิ้นดูซิว่าจะเหลือกี่ชิ้น ขอ Attacker หน่อยมา โอ้ attacker crit rate attack เอ้ย ได้แค่บวก7เอง แล้วออฟรองเป็น M attack